โอเคนะครับ with ในส่วนของ with who กับ with what โอเคนะครับ how how นะครับ how คือเอกสารเนาะ method นะครับ ทีนี้ how นะครับ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะฮะหนึ่งกับสองนะจำไว้เลยนะฮะหนึ่งกับสองคุณต้องตรวจทุกแผนกนะครับ ตรวจทุกแผนกนะครับ สุ่มตรวจเอกสารและตรวจบันทึกนะครับ ทีนี้หัวข้อในการตรวจนะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับ อาจจะใช้เป็นการเป็นการนะครับเป็นอาอาจจะตั้งเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งข้อใหญ่เนาะตรวจความถูกต้องของเอกสาร เช่น เอกสารต้องมีหลักฐานการ approve มีการแสดงโค้ด มีระบุสถานะเอกสาร มี stamp control นะครับ แสดงที่จะสื่อนะว่าเป็นเอกสารที่ควบคุมนะครับ รวมทั้งนะฮะอาจจะขอดูในเรื่องของบันทึกนะเอกสารมีพร้อมหน้างาน แล้วก็ขอดูบันทึกการอบรมด้วยนะครับ ประมาณนี้นะดังนั้นในการตรวจเอกสารอาจจะตั้งเป็นข้อใหญ่ข้อเดียวนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นข้อย่อยนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนบันทึกครับบันทึกก็เป็นข้อใหญ่ข้อเดียวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรวจความถูกต้องของบันทึก เช่นการจัดเก็บต้องค้นหาได้ง่ายนะครับ ตรงนี้นะฝรั่งบอกว่าการจัดเก็บ record ที่ดีนะครับ การ finding ที่ดีเนี่ยนะคุณต้องใช้เวลาในการค้นหาไม่เกิน สามสิบ วินาทีนะครับ สามสิบ วินะฝรั่งแนะนำไว้นะครับ แต่ของเราอาจจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับ อาจจะสักเอออย่าให้อ่าอะไรเวลาขอดูเรื่องของบันทึกต่างๆ ครับ ก็อย่าใช้เวลานานมาก ถ้าใช้เวลานานนั่นคือฮะการจัดเก็บบันทึกของคุณเนี่ยจัดเก็บค้นหาได้ยากแล้ว การจัดเก็บไม่ effective คุณสามารถที่จะให้ คาหรือให้เป็น พาได้นะครับเนาะการไปหาบันทึกนานๆเนี่ยให้คาหรือพาได้นะครับเนาะนะเนื่องจากใช้เวลาในการค้นหานานแสดงถึงการจัดเก็บที่ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ รวมทั้งนะครับต้องมีการป้องกันความเสียหายสูญหาย เช่น บันทึกที่คุณเก็บควรจะอยู่ในออยู่ในแฟ้มนะหรืออยู่ในซองเอกสาร ไม่ใช่วางทับทับทับกันบนโต๊ะนั่นนะอย่างนี้ไม่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ข้อมูลในบันทึกต้องสมบูรณ์นะครับ อย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อเช้านะในบันทึกให้ลงอะไรบ้างก็ควรลงให้ครบ ชื่อวันที่ part no part name ผู้จัดทำผู้ทบทวนผู้ approve นะควรจะลงให้ครบนะครับ ถ้าพบว่าบันทึกลงข้อมูลไม่ครบ คุณก็สามารถที่จะให้เป็น เอ็น ซี ได้นะครับ บันทึกต้องอ่านง่ายนะครับ ถ้าเป็นการพิมพ์จบ แต่ถ้าเป็นการเขียนนะฮะถ้าคุณเจอลายมือที่มันอ่านอ่านยากหรืออาจจะเกิดความสับสนนะครับ สมมตินะเป็นเลขสามนะเลขสามเนาะเลขสามเนาะอ่านี่เลขนี่อันนี้คือเลขสามที่เอ่อเขียนแล้วอ่านแล้วอ่านได้เนาะแต่ถ้าเป็นบางคนเนี่ยสามนะครับตวัดอย่างเงี้ยนะ นะซึ่งตกลงมันเป็นสาม หรือแปดไม่รู้แหละเออนะครับ แต่ถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณเจอเคสนี้นะคุณสามารถที่จะให้เป็น observe นะ หรือให้เป็น par ได้นะครับ เพราะนะเพราะมีโอกาสที่จะอ่านแล้วมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้น ข้อกำหนดเขาเลยบอกว่าบันทึกต้องอ่านง่ายนะครับเนาะ รวมทั้งนะครับบันทึกนะครับจะมีเรื่องของการ กำหนดอายุในการจัดเก็บด้วยนะครับ บันทึกจะต่างกับเอกสารนะฮะเอกสารเนี่ยเราจะใช้จนกว่ามันยกเลิก แต่บันทึกคุณต้องมีการเก็บนะฮะกำหนดอายุด้วย หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี หรือตามเงื่อนไขลูกค้านะครับ ถ้าเป็นของยานยนต์ลูกค้าก็จะมีระบุในเรื่องของไอ้ record retention มาให้นะครับ รวมทั้งวิธีการทำลายด้วยนะครับนะดังนั้น หนึ่ง กับ สอง คุณตรวจทุกแผนกสุ่มตรวจเอกสารและก็สุ่มตรวจบันทึกนะครับ ส่วนหัวข้อที่ สาม ครับ เฉพาะ production เท่านั้นนะครับ หัวข้อหัวข้อที่สามเนาะเฉพาะฝ่ายผลิตนะครับ ในส่วนของ IATF ระบุไว้ว่าในส่วนของกระบวนการผลิต คุณต้องมี control plan ที่หน้างาน คุณต้องมีหลักฐานในเรื่องของการ การตรวจสอบการปรับตั้งงานนะ Machine Job Setup นะบวก record ด้วย เช่น Machine Job Setup นะครับ อย่างเช่น หนึ่งชิ้นแรกสามชิ้นแรกนะครับ อ่า หนึ่งนะ หนึ่งชิ้นนะหรือสามชิ้นแรกนะครับนะ หรือถ้าเป็นงานชุบก็อาจจะเป็นหลอตแรกในในการชุบก็ได้นะครับ ก็คือต้องมีหลักฐานในการไอปรับตั้งเครื่องจักรของคุณนะครับ รวมทั้ง ผลการตรวจตัว product ด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ work instruction นะฮะวิธีการทำงานนะครับ วิธีการทำงานนะครับ ซึ่ง IATF นะครับเรียกว่า IATF เรียกว่า Standard Work นะครับ Standard Work วิธีการทำงาน จะต้องอยู่ที่หน้างานนะครับ แล้วก็ต้องเป็นภาษาที่พนักงานเข้าใจด้วยนะถ้าคุณมีพนักงานต่างด้าวต่างชาตินะครับ ก็ต้องใช้ภาษาที่เขาเข้าใจเนาะรวมทั้งต้องมีในเรื่องของการกำหนดอุปกรณ์ความปลอดภัยส่วนบุคคลอยู่ด้วยนะครับ ใน Work Instruction ของ IATF เนาะโอเค ดังนั้นนี่คือข้อที่ สาม ซึ่งตรวจเฉพาะในส่วนของ Production เท่านั้นนะครับ หนึ่งกับ สอง ตรวจทุกแผนก สาม เฉพาะ Production นะครับ ตามเงื่อนไขของ IATF อ่านี่คือฝั่งของ How นะครับ ขาที่ สี่ ครับ ตัวชี้วัดอ่ะ สองข้อนี้นะครับ คุณต้องตรวจทุกแผนกนะครับ เนี่ย ขอดูแผนที่จะทำให้เป้าหมายบรรลุนะครับ แล้วก็ขอดูผลด้วยนะครับ นะขอดูผลด้วยนะ ผลต้องคู่กับแผนนะครับ แผนในข้อที่หนึ่งไม่ใช่แผนในการแก้ เค พี ไอ เนาะเป็นแผนที่จะทำให้ตัวชี้วัดบรรลุผลนะครับนะคุณไปเปิดดูข้อที่ หกสองสอง นะครับนะ หกสองหนึ่ง นะครับ มันตั้งตัวชี้วัดนะครับ หกสองหนึ่ง เนาะ หกสองสอง เป็นการกำหนดตัว action plan นะครับ ดังนั้น หนึ่ง กับ สอง คุณต้องขอดูนะทุกแผนกที่ไปตรวจ เค พี ไอ ขอดูผลประเมิน เค พี ไอ และขอดู action plan ที่ทำให้เป้าหมายบรรลุครับ ส่วนข้อที่ สาม นะฮะ ข้อที่ สาม กรณี เค พี ไอ ไม่บรรลุผลนะครับอ่าสมมติคุณตรวจ เค พี ไอ ปรากฏว่าพบบางเดือนที่ เป้าหมายหลุดเกณฑ์ครับ กรณีที่ไม่บรรลุผลนะครับ คุณต้องขอดูเอกสารการแก้ไขนะครับ อาจจะเป็น action plan หรือจะเป็นใบคงใบคาก็แล้วแต่นะครับ ขอดูเอกสารการแก้ไขหลักฐานการแก้ไขนะครับ กรณีที่ เค พี ไอ out of target เนาะข้อที่ สาม จะตรวจเฉพาะเมื่อ เค พี ไอ out of target เท่านั้นนะครับ ส่วนข้อที่ สี่สำหรับ Production แต่ส่วนใหญ่แล้วข้อนี้ครับ เราจะตรวจ คิว ซี นะครับ นั่นคือการประเมินความสามารถของกระบวนการนะครับ process capability การประเมินความสามารถของกระบวนการ นั่นคือการประเมินนะฮะประเมิน ซี พี เค นั่นเองครับ ประเมินกับจุด เอส ซี ซึ่งลูกค้าตั้งเกณฑ์ไว้ส่วนใหญ่ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ นะ นะโดยเราจะมีการกำหนดนะครับไอการประเมิน ซี พี เค เนี่ยอยู่ใน Control Plan นะดังนั้นเมื่อคุณตรวจฝ่ายผลิตนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เอกสารที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายผลิตเนาะอ่ามี Control Plan เล่มนี้ใช่ไหมฮะใน Control Plan เนี่ยมันก็จะบอกจุด เอส ซี เอาไว้ และจุด เอส ซี ก็จะบอกถึงการควบคุมพิเศษนะเช่นการประเมิน ซี พี เค หรือการทำ X bar chart นะครับ นะดังนั้น การประเมินความสามารถของกระบวนการผลิตนะครับ หรือ ซี พี เค เราจะตรวจเฉพาะในส่วนของ Production เท่านั้น แต่ผู้ที่มาตอบอาจจะเป็น คิว ซี ก็ได้เนาะเพราะส่วนใหญ่ คิว ซี เป็นผู้ประเมินนะครับ อ่ะอันนี้คือในเรื่องของตัวชี้วัดนะครับ อ่ะนะ what who how แล้วก็ target เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะตรวจ input output ครับ input output นะครับ อ่าอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อเช้าเนาะว่า input กับ output เนี่ย มันจะต้องข้อมูลต้องสอดคล้องกันนะครับ input คือคำสั่ง input คือคำสั่ง output คือสิ่งที่ได้ ดังนั้น output นะฮะที่เราได้นะครับ มันจะต้องสอดคล้องกับ input เสมอนะครับจำไว้เลยนะครับ input สั่งอะไร output ต้องเป็นตามนั้นนะครับนะซึ่งในส่วนของการตรวจ input เนี่ยหนึ่งและเราตรวจในเรื่องของความถูกต้องของข้อมูลนะครับที่ได้รับมาเนาะข้อมูลไม่ผิดพลาดอัปเดต สอดคล้องกับ output ที่ได้ ส่วน output เหมือนกันฮะ output ก็จะเป็นพวกบันทึกหรือหลักฐานต่างๆนะที่จะต้องสอดคล้องกับคำสั่ง input นะครับ นะดังนั้นในการตรวจ input output เนี่ยคุณตรวจรวมกันได้ครับ สุ่มตรวจ สมมตินะในเรื่องของ ถ้าเป็น maintenance นะฮะ input คือ แผน พี เอ็ม ใช่ไหมครับ <coughs> output ก็เป็นผล พี เอ็ม ขอสุ่มตรวจเรื่องของแผน พี เอ็ม ประจำเดือนนะครับ แล้วก็ สุ่มดูในเรื่องของผลการทำ พี เอ็ม ด้วยนะว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ ดังนั้น input กับ output ต้องตรงกันนะครับ โอเคนะครับ หมดยังเอ่ยอ่ะเหลือ ซี เอส อาร์ ครับ ทีนี้ในการตรวจ ซี เอส อาร์ นะฮะอ่ะคุณอ่านดีๆนะ ซี เอส อาร์ ข้อกำหนดข้อกำหนดเฉพาะลูกค้านะครับ ตรวจหัวข้อ ซี เอส อาร์ ของหน่วยงานนะครับ เบื้องเบื้องต้นเนาะเบื้องต้นเนี่ยคุณต้องดูก่อนว่า หัวข้อ ซี เอส อาร์ ที่หน่วยงานนั้นๆเนี่ยเกี่ยวข้องเนี่ยหน่วยงานที่คุณไปตรวจเนาะเกี่ยวข้องเนี่ย มันตรงกับที่ระบุอยู่ใน manual ของลูกค้าหรือไม่นะหรือนะครับดูในตาราง ซี เอส อาร์ เมื่อกี้ก็ได้ครับนะเอาเป็นว่า หัวข้อ ซี เอส อาร์ ที่หน่วยงานนั้นเอาไปใช้เนี่ยเบื้องต้นคุณต้องตรวจดูก่อนว่า เขาใช้ตรงกับที่ลูกค้ากำหนดได้หรือไม่ นะตรวจ กับ manual ลูกค้าก็ได้ หรือตรวจตามตาราง ซี เอส อาร์ ก็ได้นะครับนะว่ามันตรงกันตรงกันหรือเปล่าอัปเดตหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าลูกค้าอาจจะมีการอัปเดตในส่วนของ ซี เอส อาร์ นะเปลี่ยนโครงเปลี่ยนเกณฑ์ต่างๆ เช่น ประเมิน เอฟ เอ็ม อี นะของเดิมเนี่ยลูกค้าตั้งไว้หนึ่งร้อยแต่พอดีลูกค้ามามีการ revise ใหม่นะครับจากหนึ่งร้อยลดมาเก้าสิบอย่างเงี้ยดังนั้นคุณจะต้องดูก่อนว่า หัวข้อ ซี เอส อาร์ ที่หน่วยงานนั้นใช้ครับมันถูกต้องตรงกันแล้วก็อัปเดตหรือเปล่า หลังจากนั้นครับข้อที่สองก็ขอดูหลักฐานผลการดำเนินการครับขอดูหลักฐานผลการประเมินขอดูหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ซี เอส อาร์ ข้อนั้นๆเนาะอ่านะดังนั้นการตรวจ ซี เอส อาร์ ตรวจสองข้อนะครับหนึ่งดูก่อนว่าหัวข้อตรงกันไหมสองถ้าตรงกันครับขอดูหลักฐานหน่อยว่าคุณได้มีการดำเนินการจัดทำหรือเปล่านะดูบันทึกดูหลักฐานต่างๆนะครับถ้าเป็นในส่วนของ เอฟ เอ็ม อี เมื่อกี้ก็คืออะไรครับขอดูผลการประเมิน เอฟ เอ็ม อี นะว่ามีการกำหนดเกณฑ์เอาไว้ไม่เกินเก้าสิบหรือไม่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนไอความเสี่ยง risk นะฮะ risk risk นะ นะก็ขอดู ขอดูผลนะครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์เขียนนะเขียนนะเดี๋ยวในส่วนของความเสี่ยงนะครับ risk นะเดี๋ยวอาจารย์เขียนเพิ่มให้นะครับแป๊บหนึ่ง โอเค ในส่วนของ risk นะครับ หนึ่งนะ ขอดู ผล ประเมิน risk นะครับ ของหน่วยงาน นะครับ เบื้องต้นขอดูผลประเมินมาก่อนนะฮะ ขอดูผลประเมินมาก่อนว่าคุณมีการประเมินความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างซึ่ง ในแต่ละหน่วยงานเนี่ยแน่นอนว่ามีการประเมินความเสี่ยงที่ มากกว่าหนึ่งประเด็นนะครับ โดยทั่วไปนะฮะในการประเมินความเสี่ยงเนาะ นะ จะใช้ในตัวในในส่วนของตัวผังเต่าครับ ใช้ผังเต่า ก็คือนำข้อมูลของผังเต่าเมื่อกี้นะครับ ที่คุณเขียนมาเนี่ย นะ ข้อมูลของผังเต่าเมื่อกี้นะครับ มาระบุในส่วนของความเสี่ยงนะครับ มาระบุในมาระบุในส่วนของความเสี่ยง ทีนี้ ในส่วนของเราเองนะฮะในการประเมินความเสี่ยงเนี่ย เราใช้ตัวผังเต่าไหมครับ เป็นข้อมูลในการประเมินความเสี่ยง ในการกำหนดหัวข้อความเสี่ยง ใช้ตัวผังใช้ใช้ตัวผังเต่าไหม
ใช้ค่ะ
โอเคอ่าดังนั้นก็ ขอดูผลประเมินความเสี่ยงนะ ข้อที่สองครับ ซึ่งผลไอไอหัวข้อความเสี่ยงเนี่ย คุณก็มีการระบุอยู่ในผังเต่า ข้อสองครับ อ่ากรณีนะ high risk นะครับ high risk ขอดู อ่ะนะครับ กรณีที่เป็นความเสี่ยงสูง หรือเป็นความเสี่ยงที่คุณมีการกำหนดระดับเอาไว้นะครับว่า ถ้าเป็นความเสี่ยงระดับนี้จะต้องมีการ action นะ action plan ในเรื่องของหรือ risk action นะครับ risk action เนาะ นะครับ ผลการจัดการความเสี่ยงนะหรือ action plan ในการจัดการความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นขอดูด้วย สองอย่างเนาะหนึ่งขอดูผลประเมินโดยภาพรวม สอง กรณีเป็นความเสี่ยงสูง คุณมีการ action อย่างไรนะ มีการ action อย่างไรทำอะไรบ้างนะ นะแล้วก็ขอดูขอดูหลักฐานด้วยนะครับ ขอดูหลักฐานด้วย อย่าลืมนะครับ ขอดูหลักฐานด้วยว่าทำจริงหรือเปล่านะครับนะ ผมเจอหลายที่นะครับ ที่ ระบุ ความเสี่ยงสูงนะครับ ประเมินแล้วได้เป็นความเสี่ยงสูง แล้วก็ระบุนะครับว่าจะทำนั่นนู่นนี่ มีการปรับเอกสารมีเพิ่มนั่นนู่นนี่ครับ แต่สุดท้ายพอไปขอดูหลักฐานว่าเฮ้ยที่คุณเขียนมาเนี่ย ทำจริงหรือเปล่าเอาหลักฐานมาดูหน่อย ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ดังนั้น risk action ในช่องสุดท้ายของตารางประเมินความเสี่ยงเนาะ ขอดูหลักฐานด้วยครับว่ามีการทำจริงหรือไม่นะครับ อ่า อันนี้ความเสี่ยงเนาะ ส่วน process ครับ process นะครับ process นะครับ อ่าตรงกลางเต่านะ process นะครับ เน้นคำถามปิด กับคำถามเปิดนะครับนะ นะ เน้นคำถามปิดกับคำถามเปิดนะครับอ่าคำถามปิดก็คืออะไร ในบางขั้นตอนนะครับที่ ต้องมีการจัดทำบันทึก record ต่างๆเนาะอ่าสมมติขั้นตอนนี้บอกว่าต้องมีการทำ record ขั้นตอนนี้ต้องมีบันทึกนะครับ ดังนั้น คุณก็ขอดูบันทึกต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอนนั้นๆนะ หรือขั้นตอนนี้ครับ เราต้องการให้พนักงานอธิบายนะก็ใช้คำถามแบบเปิดไปนะ ประเด็น ประเด็นคือ เราจำเป็นต้องถามทุกขั้นตอนใน procedure หรือไม่นะใน procedure ของเราเนี่ยเราอาจจะเขียนเอาไว้สี่ห้าขั้นตอนใช่ไหมฮะห้าขั้นตอนหกขั้นตอนเนาะ ไม่จำเป็นจะต้องตรวจครบทุกขั้นตอนนะครับนะ ให้คุณเลือกขั้นตอนที่มันมีความสำคัญมันมีเอฟเฟกต์ต่อกระบวนการนั้น ซึ่งก็คือเป็นขั้นตอนที่จะต้องมีการทำบันทึกนะ เป็นขั้นตอนที่จะต้องมีการทำบันทึก หรือเป็นขั้นตอนที่พนักงานต้องมีความเข้าใจนะครับ สามารถอธิบายได้นะ ดังนั้นการตรวจตรงกลางเต่านะครับ เน้นคำถามแบบปิดและเปิดนะครับ ขอดูบันทึกต่างๆที่ใน procedure ระบุมา รวมทั้งบางขั้นตอนเนี่ยเราอยากจะสัมภาษณ์พนักงานให้เขาอธิบายมานะครับ นะโอเคนะครับ พอเห็นพอเห็นภาพเนาะดังนั้นนะครับ ให้ทุกกลุ่มนะครับ ให้ทุกกลุ่มนำตัวผังเต่าของคุณเมื่อกี้นะครับ นะนำตัวผังเต่าของของคุณเมื่อกี้ ตั้งคำถามนะครับ ตรวจให้ครบทุกส่วนของเต่าเลยนะครับนะตรวจตรวจ who ตรวจ what นะครับ ตรวจ how ตรวจ เค พี ไอ ตรวจ input output ตรวจ process ตรงกลางเต่า ตรวจความเสี่ยง และตรวจ ซี เอส อาร์ ลูกค้าด้วยนะครับ ก็คือตามที่คุณเขียนมาในเวิร์กช็อปนะครับนะ แต่ละส่วนได้กี่คำถามนะครับ ก็ดูแนวทางการตั้งคำถามของอาจารย์นะที่อธิบายมาทั้งหมดนะเป็นแนวทางนะครับนะดังนั้นสี่ขาเต่านะครับสี่ขาเต่ารวม Input Output เนี่ยคุณก็ได้แนวทางคำถามแล้ว ส่วนตรงส่วนตรงกลางเต่าครับ ตรงกลางเต่า process ตรงนี้ คุณก็ตั้งคำถามตาม process จริงของคุณนะครับ กับขั้นตอนที่มันสำคัญสำคัญที่มันมีเอฟเฟกที่มันกระทบต่อการทำงานนะครับ นะหรือมันส่งผลต่อในเรื่องของ result ต่างๆนะครับ ให้เวลา ครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงนะจนถึงบ่ายสองนะครับ ลองตั้งดูนะครับนะ เสร็จแล้วก็ส่งให้ผมตรวจนะครับ ว่าเราเองได้กี่ได้คำถามรวมทั้งหมดกี่ข้อนะครับ อ่ะลุยเลยครับผมครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนถามนะครับ